สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาซื้อรหัสฟีฟายนะครับในเว็บ Game Happy dot com เข้าเว็บเลยนะครับ กดที่รหัสฟีฟายนะครับ นี่เป็นซื้อ มาซื้อสดๆเลยนะครับ อันนี้จะใช้อีเมลนะครับ นี่ก็เตรียมบัตรทรูมันนี่ไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อที่ตู้บุญเติมนะครับ ก็เลขบัตรทรูมันนี่นะครับ
ดูไม่ดี ศักดิ์ศรีของผมไม่ใช่หน้าตา ทำตัวดีให้เห็น นั้นสำคัญ กว่า อย่าตัดสินคนแค่เปลือกนอกกาย อย่าบอกว่าแล้ว
ใส่อีเมลนะครับ
คุยยังไม่ได้ทัก ถ้ารู้จักผมแล้วคุณจะรักผม
กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับอันนี้ ผมใส่บัตรทรูมันนี่ถูกนะครับอีเมลก็ถูกทั้งสองนะครับ
พวกที่มันเลวๆไม่ใช่ที่หน้าตา การแสดงออกมานั้นคือตัวตน
เข้า เข้าอีเมลนะครับเข้าอีเมลรอรหัส
น่าไปประหารให้ตาย ผมแค่สักเล็กน้อยหน่อยหน่อยหน่อยน้อยเหลือที่ว่างเล็กน้อยหน่อยหน่อยหน่อยน้อยถึงตัวจะลายแต่ใจไม่ดำ
มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว
คิ้วแขนขาตาดูไม่ดีศักดิ์ศรีของผมไม่ใช่หน้าตา ทำตัวดีให้เห็น นั้นสำคัญ กว่า
ดูอีกรูปก่อนนะครับ
สินคนแค่เปลือกนอกกายอย่าบอกว่าแล้วที่ยังไม่ได้ คุยยังไม่ได้ทัก ถ้ารู้จักผมแล้วคุณจะรักผมแน่
รหัสมารหัส ทุกอย่างพร้อมนะครับ อีเมลเปลี่ยนได้นะครับ ยืนยันเฟซก็ยังได้นะครับ พาสเวิร์ด แก้ไขได้เลยโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เข้าไปดูในเว็บอีกทีนะ อ่าอันนี้นะก็ซื้อ เข้าไปนะครับยังซื้อได้ไหมนะ ซื้อไม่ได้นะครับซื้อซ้ำก็ไม่ได้นะ ไม่มีที่ซื้อ โอเคนะครับ บ๊ายบาย